โอ้ตัวใหญ่มันอยู่พี่ โอ้ย
ว้าว
รอดไปแล้ว
ว้าว ว้ายว้าย
มาสูบสาครับพี่น้องมื้อนี้นี่ละอยู่ยโสธรพี่ละสานี่บ่เคยสูบมาหลายปีแล้วมันเถอะ บ่แม่นปลาหลายเด้ มันบ่มีปลา ปีนี้คือยังไปได้คืออยู่ซั่นดอก มาลองเบิ่ง เดี๋ยวน้ำสิบกแล้ว เบิ่งเอาโลดพี่น้องว่ามีปลาบ่ นี่
นุ่นแม่นุ่นแม่นุ่นแม่นุ่นนุ่นกระโดดขึ้นริมพุ่นนะ
พุ่นนะพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยจะขีดนี่ตัวนี้ เดี๋ยวทาน้ำบกจะเข้ากัน
ว้าย ว้าย
เอ้ยเอ้ย
สองตัวเด้อ
ตัวมา ตัวมันไหลนะ
เอามีแต่ปลากระเดือดแบบนี้ข้างพี่ โอ้ปลาดุกบ่เนาะอันนี้ ลงอยู่ข้างตีนนี่
ว้าย
ทีแม่
มันจะบ่ได้กันสูบสาวเนาะ
ท่านหนึ่งท่าน
กันกัน เดี๋ยวขอเอาบักนี่ก่อน
ว่ามันอยู่ในตุ่มอะไรอยู่
เอ้ยไปไหนล่ะเอ้ย
มึงมาลงหมองมึงเลิกๆอีกแล้วนี่
ตายแดดอีหลี
เงินไว้ให้หน้ามึงเก็บ
อยู่อยู่อยู่
นั่น
สานั่นก็มีปลาอยู่เรื่องนั้น
ห่วยตักมันไปทางอื่นเบิดตัวนี้ วันน่ะบ่ติดเคยเนาะอยู่
หอยเด้อมึง ไอ้เสือจะได้บาทนี่
ไหนวะ อยู่วะ
โอ้โอ้โอ้
ได้ยังไง
ชื่ออ้ายเนาะมาท่าพ่อผัดลูกผัดก็ขี้ไล่ตายเถอะมึง
เว้ยเว้ยเว้ย
ไม่ใช่วะ
เอาแล้วนะ
มันลงที่โคลนตรงนั้นล่ะ
โอ้ยดินเข้าตาไปดิ มุดเข้านี่บ่
เออ ที่ตูดอะตรงตูดอะ
โอ้ยได้บ่ละเฮามื้อนี้
เออ
คือไปเลย
จับปลากระบอกดับเนาะเกียงก็ได้บ่ออกมันเบิดที่ก้อนน้ำนั่น
อันบ่คืน
ขี้ตม
จ้าเอาอันนั้นมาป้านนี่เอาเจ้าไว้นี่แหละก็สายขึ้นมานี่
บ้านบ่นี่แล้วตมมัน
โอ้ยนั่นๆ
เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาขึ้นช่วยจักตัวได้นะ จับเอานี่บ่ได้เรื่องแน่นอน
เฮ้ย
ไป โอ้ยไปแล้ว ว้าย
ใช้ของเอาจ้ะนะ
ของแล้ว
โอ้ไปแล้วไปแล้วพี่ไอ้
ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว
งูกินตมเด้อ
อันนี้
บ่ได้ซ้
โอ้ยมุดขี้ตมว่ะ
มุดตมเอา
นี่
ลงไปในตมนั่น
นั่น
หนุนเย็นไปให้เอ่ยอ่ะ เว้ยบ่ได้แล้ว
มันลงนี่มันก็เลี้ยวแล้วล่ะนี่
นี่ลูกจับไปอยู่นี่
เห็นบ่
โดนอยู่เลย ยายนี่
ได้ตัวนี้น้อย แต่ว่าขี้ตมนี่ยังเลิกเลยเด้
ต้องห่วงแล้ว เพราะว่าขุด
ไปแล้วสี่ตัวอยู่นี่
มันหลายเด้แต่ว่ามัน
ขุดลงบางเรื่องนึงเห็นไหม
ขี้ตมมันเลิกเนาะ
ตอนนี้มันพังลง พังทางหุ่นพังทางหุ่น
ตอนนั้น
เป็นโดนน้องก็ได้
เป็นโดนน้องก็ได้
ตมมันไหล
เห็น เห็นแบบเป็นโลเด้อเด้อ ถึงบ่ละวะ ตัวนั้น บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
ไหนเด้
อิหยัง
โตมก็ยังว่า
โอ้สุดดำๆเลย
โอ้ ผู้ว่าจะไม่ลงลงเซ้ย
อันนี้บ่เป็นมือเปล่าดอกต้องใส่ตัวซอย นี่
เหนียวอ่อน
โอ้ยเฮงได้สินี่ได้ทบเอามาเนี่ย
แม่หาบ่ได้มือบ่แข็ง
ขอเอาของมาเนี่ย
นี่โอ้ยแม่หาบ่ได้ยี่นี่
ขอสัก
ไปเอาหมวกเอ้ยไปเอาหมวกอีรถหน้ามาให้แม่ดู
บ่มีดีครับ
โอ้ยน่ากินแล้ว
เดี๋ยวเอาตัวนี้
ไปพุ่นหรอ
ไปไหม ข้ามไปตั้งคุณบ่
นั่นทั้งคนนั่นตั้น
อื้อ
มาไง
กำได้แต่ตัวน้อยๆตัวใหญ่กำบ่ได้บ่
ว่ายตัวใหญ่กำบ่ได้เลยเนาะ
ตัวใหญ่บ่ว่าเออจักเที่ย
เออยังต้นขาปะ
นี่แหละตัวนั้นละไป
ตัวนั่นละมันบ่ ตัวนั่นละมาผู้ใดสิได้ตัวนี้มา
สามตัวพุ่นเด้อตัวใหญ่อยู่นี่
ผู้ใดสิได้ไหม บ่ได้
พูดไปแล้ว เออ ดุไหม
เอ๊ะเดี๋ยวเบิ่งก่อน
นะบ่เอาแม่นี่บ่เอาดิปลาดุกย่าน
มายาย
นะ
ตัวนั้นนี่ได้บ่ตัวนั้น
ผมว่าหักนี่
อยู่จานปลาดุกบัดเลยอ่อย
เออนี่
สอดบ่นี่เด้อบ่ได้ยามานำ
เอาหมวกหมวกหมวก
ไปเอาไม่ได้แล้วเลอะแล้ว
ตัวนึงอยู่ในหันมันปะ
ไปเอาไว้ได้หรอแม่
ไปไหมลูกโอ้ยมือเปลี่ยนล่ะ
ไปเอาแม่
เอาเหนียว
บ่ได้
เอาต่อเอาต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มันอยู่นี่แล้วเดี๋ยวข้ามมาเอาตัวนี้ก่อน ใส่วะ
เออตีนพี่ข้างค่ะ
โอ้มันหมุดแล้วยากอยู่เด้บัดนี้
ดุกไหม
น่าจะมุดไปทางนู้นน่ะ
กุ้งหลายเด้
อย่าเหยียบวิ่งเด้อ
นั่นไง
หลายจังไดมันบ่เห็นกุ้ง
กระเด็น
อืม
กระดอน
ตัวน้อยๆก็ยังจับบ่ได้อยู่ เอ้า เห็นหางเห็นหาง โอ้
ว้ายว่าแล้ว
เจ้าบ่มีบุญแล้วพี่ อยู่ซื่อๆกันแล้วมาหาพี่
หลุดมืออีก หลุดมืออีก
เอามาพี่ว่าเอามาแม่สิใส่ของ
โอ้ใส่ของ
ยังนี่ยังนี่
แม่อย่าไป
ใส่ของไว้มันสิออก
แม่อย่าไปแม่
เอาอีกแล้ว
โอ้ย
เอาวิ่งมาเร็วเอาวิ่งมาเร็ว อุ้ยคุณนา
โอ้ โอ้ตัวใหญ่มันพี่
ว้าว
รอดไปแล้ว
ว้าว ว้ายว้าย
พี่มาดึง
เฮ้ยปันไหน
ได้ก้อนแล้วพี่
ไปใช่ละ
นี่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 ทางนี้นั่นน่ะนี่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 
เอาวิ่งมันเยอะ
ใส่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ตอนนั้น
ปลาดุกเลย
โอ้ยจับมาถือ เอาวิ่งมา
ไปเบิดแล้วมันบ่ดองนี่
ยางมันก็ไปไปมามานะ
เน่าไป
เอาวิ่งมาเอาวิ่งมา
ว้าว
รถแรกรถแรก
โอ้ยเต็มถังแล้วว่ะแม่มันล้นออกข้างนอก
ปลาดุก
ปลาช่อน
นี่ปลาดุก
แซวถังมาเนี่ย เฮ้ยแซวถังมาเลย
สีจับปลาหรือว่าสีนอนเล่น
เอาเด้อทายเด้อ
ใจบ่ค่อยใหญ่บ่ โว้
เยอะ
ดีตัวนี้
สุภาพสตรีผู้หาญกล้า
ว่า โอ้ตัวนี้ โอ้
เฮ้ยเขาจับได้แล้วไปทำเขาหลุดนะ
5 4 3 2 1
โอ้
ป๊าดกระเด็นหัวพี่เลยวะ
โอ้
ว้ายว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
เอาหน่อยอยู่ทั้งคน
นะบักโลบัดนี้ ของดีมันอยู่ท้ายตัวนี้ โอ้ตัวนี้
ว่าเป็นขวัญเนาะจกไปจกไป
ตัวนี้เป็นโลได้พี่น้องนี่
หลุดหลุด
รุดจังใดมันเหย้าบ่แห้งแล้วก็ยังว่าอยู่นี่ เบิ่งแน่จับมือเดียวก็ได้นี่เบิ่งแน่เห็นบ่ เห็นว่าอ้าว
หมอใหญ่แท้ หัวใหญ่แท้
ลุ่มเด้อ
ยังว่าปลามันเหงาแล้ว
มันบืนขี้ตุ่มเลยเงา
ลุมลุมลุมเร็วลุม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 เฮ้ยกระเด็นฮอดพี่เลย
โอ้ย
มันยาวแล้วมันยาวแล้ว
จับโชว์เนี่ยพี่ยังจับบ่ได้
เขาเห็นจังไดคนเหรอ
เขามันเหงาแล้วเนาะ
มันสะบัดสะบอม
โอ้โห
อุ้ยจักโลบ่นี่
เอาผู้ใดช่วยถึงนี่ว่าจักโลนี่
ประมาณโลนึงนี่ล่ะ
โลนึงบ่นี่ เอาเดี๋ยวสิไปสั่งให้เบิ่งนะว่าแม่นบ่แม่นนี่
โลขีดขีด
เอ้ย
เหลือผู้เข้าแข่งขันอยู่สองคน
โอ้ยคือไม่
บ่ปลามันยี่ว่างเลย
คือสิบ่มีแล้วล่ะพี่น้อง
จับขึ้นนะ
เบิดเกลี้ยงแล้วล่ะคิดว่า หาเบิดคักเบิดแน่แล้วล่ะไปเรื่องผลงานกันพี่น้องประจำเลยเดี๋ยวมาเบิ่งกันชัดๆพี่น้องเอาปลาดุกลงก่อนดีกว่า ดุกล้วนนี่ละสาเดียวเอาปลาคอลงเลยบ่
เดี๋ยวล้างปลาดุกก่อนเทสรุปบ่
เออนี่เลย
สองอย่างเนาะ
ปลาดุกมันบ่ได้ปานใดว้า
ออกแล้ว
ว้าปลาดุกหนีพี่น้อง โอ้เงียงบ่ได้หักความนี่โดนกันไล่เลยนี่นี่เห็นบ่นี่เห็นเงียงมันบ่นี่ตัวนี้ล่ะให้น้อยไปแล้วนี่
นี่ตัวนึงว่าหักไง
ทางแม่คอบ่แข็งเก็บกระดูกนี่หักแน่หักแล้วนี่
น้ำใส่บ่
แม่เทียมันตายล้างปลาคอกัน
เรียกคนเลย
โอ้นี่ละเบ้อ
ใส่บิ๊ก
ไงสุดยอด
อายเขาอันนี้
ยังไงก็อันนี้ดิ
ตัวน้อย
ตัวนี้เอานี้น้ำแน่สนะเว้ยเว้ยแบบเว้ยไปแล้วบักลูกไปแล้วจะแบบติดใส่เลยว่ะนี่โอ้ยมีแต่งามมีแต่ใส่งามนี่แม่คนโอ้ยสวยสวยอยู่มีแต่ใส่งามเลยวะ
ตัวใหญ่กว่าแขนอีก
ยอด กินข้าวสวยนำกันพี่น้อง มา เผาปลาค่อกินละมื้อนี้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ไป